สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ก่อนที่จะไปทำงานในสวนนะครับ พอดีได้ยินเสียงคุณแม่ที่ล่วงหน้ามาก่อนนะครับ เรียกมาเก็บเห็ดช่วยกันว่างั้น เห็ดปลวกนะครับ เห็ดปลวกหรือว่าเห็ดโคนนะครับ ก็รีบวิ่งมาดูนะครับ โอ้โห มันเป็นแบบเป็นพันๆดอกเลยนะครับ เกิดเต็มเลยนะครับ แต่มันเป็นเห็ดปลวกเล็กนะครับ ภาษาบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดปลวกไก่น้อยนะครับ แต่นี่ผมว่าน่าจะเป็นลูกไก่น้อย <laughs> มันดอกเล็กมากนะครับ คือรอบก่อนนี้ผมเก็บไปก็เห็ดปลวกชนิดนี้นะครับ น่าจะประมาณสักสองเดือนที่แล้วนะครับ รอบที่เห็ดปลวกรอบก่อนเขาออกนะครับ เห็ดโคนเขาออก เขาก็ดอกใหญ่กว่านี้อยู่ ชนิด เอ่อ ชนิดเดียวกันนี่แหละ แต่จุดนี้ที่มันเกิดนะครับ โอ้ ดอกเล็กมากเลย ลอง ลองเทียบกับมือผมดิ กระจี๊ดเดียวนะครับ แต่เห็ดชนิดนี้เขาอร่อยนะครับ ก็เอาไปแกงได้ ไปหมกได้ ไปใส่ไข่เจียว หรือว่าไปผัดได้นะครับ อันนี้คุณแม่ผมก็เก็บอยู่ โซนนู้นก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บตรงนี้เสร็จ ก็เดี๋ยวจะไปดู เอ่อ จุดที่มันเคยออกรอบก่อนนะครับ ที่ว่าดอกใหญ่กว่านี้นะครับ วิธีเก็บก็ประมาณนี้แหละ อาจจะช้าหน่อยนะครับ ก็ถอนขึ้นมา แล้วก็เอารากเขาออกนะครับ ที่มีดินติดเนี่ย เวลาไปล้างทำความสะอาดนะครับ ก็จะง่ายเนาะ ดูนะครับ คือเอาดินออกจากรากเขาเลย เด็ดปลายรากเขาออกนะครับ โห กว่าจะได้ขนาดนี้นะเนี่ย อื้อหือ เยอะนะครับเนี่ย เฉพาะตรงนี้นี่เป็นร้อย ร้อยดอกเลย ตรงนู้นอีก อืม เนี่ยลักษณะเขาเป็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็น่าจะออกอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ย ตรงนี้ผดเขานะครับ เชื้อเขา เห็ดปวกพวกนี้ เป็นเห็ดที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ โดยการเกิดเนี่ย เห็ดปลวกทุกชนิดนะครับ เห็ดโคนเนี่ย เขาเกิดมาจากจอมปลวกนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นจอมปลวกนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยแหละ หลายจุดนะครับ บางคนบอกว่ามันไม่ใช่จอมปลวกมันก็เกิดนี่ จริงๆแล้ว จอมปลวกหนึ่งจอมเนี่ยเขากินบริเวณอาณาจักรของเขาเนี่ย เขาสร้างอาณาจักรใต้ใต้ดินไปเนี่ย กินพื้นที่เป็นงานเลยนะครับ เอ่อ เวลาเราขุดดินไปเนี่ย เราจะสังเกตง่ายๆ มันจะมีก้อน เขาเรียกว่าจาวปลวกนะครับ ขนาดกำปั้นเนี่ยกระจายไปทั้งบริเวณ ถ้าผมขุดลงไปตรงนี้นะครับ ก็จะเจอก้อนจาวปลวกนะครับ คือมันเกิดมาจากจาวปลวกนั่นแหละ คือเห็น ใน YouTube บ้าง เห็นใน Facebook บ้าง ขายกันเป็นล่ำเป็นสันนะครับ ท่านใดอยากให้เห็ดปลวกเกิดอย่างนี้ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ไอเชื้อเห็ดปลวกพวกนั้นเปล่าประโยชน์นะครับ จริงๆแล้วเห็ดปลวกเนี่ยเกิดเองได้ตามธรรมชาตินะครับ ขอให้ อุ้ย ตกใจหมด อะไรลูกมดกัดบ่ ขอให้มีปลวกเข้ามาอยู่อาศัยในสวนเรานะครับ ไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับ เห็ดปลวกนี้ไม่ได้เกิดตามต้นไม้ แต่ก็ขอให้มีต้นไม้ มีสวน มีอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าปลวก เขากินพวกใบไม้ กิ่งไม้ เศษไม้ เปลือกไม้เป็นอาหารนะครับ ปลวกนี่ก็มีหลากหลายชนิดนะครับ เห็ดปลวกก็มีหลากหลายชนิด มีทั้งเห็ดปลวกใหญ่ เห็ดโคนใหญ่ เห็ดปลวกจิก เห็ดปลวกตาบ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย เห็ดปลวกฟาน เห็ดปลวกไก่น้อยอย่างนี้นะครับ ก็ ถ้าอยากให้ปลวกไปอยู่ แบบเร่งรัดตัดตอนเลยเนี่ยก็ ผมแนะนำให้เวลาที่ แมงเม่านะครับ แมลงเม่าเนี่ยเขาออก บินเล่นตอมหลอดไฟเนี่ย ถ้าเรามีพื้นที่สวน มีต้นไม้ต้นผลไม้อะไรก็ได้นะครับ ก็เอาไฟนี่ไปติด ใต้ต้นมงต้นไม้ตรงนั้นแหละ แมลงเม่าเขาก็ที่บินมาเล่นกองไฟนะครับ เขาก็จะไปขยาย ขยายอาณาจักรปลวกเขานี่แหละ มันก็จะทำให้สวนเราเนี่ยมี รังปลวกนะครับ เมื่อมีรังปลวกเกิดขึ้นเนี่ย อนาคตก็ รับรองเลยนะครับ ต่อให้ไม่ได้เอาเชื้อเห็ดปลวก ไปใส่ไปหยอดนะครับ มันก็เกิดเองนะครับ แต่ถ้า มีปลวกอยู่แล้วในพื้นที่มีจอมปลวกอย่างผมอยู่แล้วนะครับ อยากให้มันเกิด เห็ดปลวกตรงไหน เราก็สามารถกระจายพื้นที่ไปได้เหมือนกันนะครับ ถ้าอยาก เข้าไปแทรกแซงธรรมชาติหน่อยก็เห็นที่เขาทำก็ง่ายสุดก็เอาจอมปลวกนั่นแหละ ขุดเอาไอ้เจ้าปลวกอยู่ด้านในก็ได้ หรือจะเอาเห็ดอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ขุดหลุม ขุดดินลงนิดหน่อย เอาเศษใบมงใบไม้ใส่ เอาตัวจาวปลวกไปโรยเลยก็ได้นะครับ หรือเอาเชื้อเห็ดปลวกตรงนี้ไปโรยเลยก็ได้ เดี๋ยวปลวกเขาจะมากิน พวก ใบมงใบไม้แล้วก็กินเชื้อเห็ดตัวนี้ไปด้วย เขาจะเอาเห็ดตัวนี้นะครับ ไปเพาะเป็นอาหารในรังปลวกของเขานะครับ ให้ตัวอ่อนปลวกกินนะครับ เมื่อฟ้าฝนเป็นใจนะครับ ฝนตก อุณหภูมิเป็นใจ ความชื้นได้ที่นะครับ ถึงฤดูกาลเขา ไอ้พอดินนิ่มเนี่ย ไอ้เชื้อเห็ดปลวกที่เป็นเม็ดเล็กๆที่เขาเพาะในรังปลวกนะครับ มันกินไม่หมด กินไม่ทันอยู่แล้วนะครับ มันก็จะแทงโผล่พ้นผืนดินขึ้นมานะครับ ก็จะมีเห็ดปลวกแบบนี้เนาะ แต่ดีที่สุดไม่ต้องไปแทรกแซงธรรมชาติพวกนั้นมากนะครับ ไม่ต้องไปซื้อมาก็ได้ เห็นบางเจ้านี่ผมว่า ก็เป็นเหมือนเฟกนิวนั่นแหละ ก็เหมือนโกหกขายของอะเนาะ ก็บอกว่าเอาไปหยอดใส่ต้นมะม่วงมันก็เกิดว่างั้น ใส่ กอไผ่อะไรมันก็เกิดจริงๆเห็ดปลวก เกิดจาก จอมปลวกเนาะ อ่ะเดี๋ยวเก็บต่อก่อนสักพักนะครับ หลังจากที่งมๆซาวๆกับคุณแม่มาสักพักนะครับก็ไปเจออีกแล้วตรงนั้นอีกจุดหนึ่งนะครับก็ได้ประมาณนี้แหละ เยอะอยู่นะครับนี่ถือว่าเยอะเลยแหละ โอ้เป็นพันๆดอกเลยนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวออกจากจุดนี้เดี๋ยวจะไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับที่เขาเคยออกรอบก่อนนะครับดอกใหญ่กว่านี้ แต่ว่า คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับพามาดู เก็บเห็ดอีกรอบรอบหนึ่งเนาะเป็นเห็ด โคนชนิดหนึ่งนะครับซึ่งภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าเห็ดปวกไก่น้อย ก็ดอกเล็กมากเลยอะ เห็นคุณแม่ตอนแรกบอกว่าจะเอาไปใส่ไข่เจียวนะครับแต่เปลี่ยนใจแล้วตอนนี้โอ้โหมันได้เยอะเนาะไปแกงได้เลยแหละ แกงอิ่มเลย โอ้โหดูดิ นี่อีกนะครับ อือหือ ฟ้าฝนก็กำลังจะมาแล้วลมแรงแล้วนะครับ มีเม็ดฝนยอมยำยอมยำมาแล้ว